ใกล้สอบแล้วตื่นเต้นมาก วันนี้อ่านวิชาหนึ่ง อีกวันอ่านวิชาหนึ่ง กลายเป็นลืมวิชาก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ปรึกษากันมาหลายคนมากเลย น้องบอกว่า หนูอ่านหนังสือเยอะมากค่ะพี่ แต่หนูจำอะไรไม่ได้เลย ทำไงดี พี่ก็แนะไปนะ น้อง น้องคะ น้องได้จดแล้วยัง จดแล้วค่ะพี่ แปะไว้เต็มโต๊ะหมดแล้ว เต็มฝาผนังหมดแล้วค่ะ แต่ก็จำไม่ได้อยู่ดี สิ่งที่พี่ทำเนาะ ก็คือพี่อ่านวันละไม่เยอะ จริงๆอ่านของพี่อะ ตอนอ่านพี่อ่านไม่เยอะ พี่อ่านเขียนแล้วก็ท่อง แล้วก็พูดคนเดียว พูดว่าจำได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ได้ดูสมุดที่เราจดอะ ถ้าจำได้แล้วก็ถึงจะข้าม แต่ถ้าพี่ยังจำไม่ได้ พี่ก็ต้องกลับไปอ่านอันเดิมก่อนที่จะไปอ่านอันใหม่ การที่อ่านไปเยอะๆเยอะๆแล้วจำไม่ได้ แล้วไปอ่านอันใหม่อีก อันเก่ามันก็จะจำไม่ได้อยู่แบบนั้นน่ะ มันแค่ เอ๊ะ คุ้นๆ เอ๊ะ คุ้นๆ แต่เราก็ทำไม่ถูก ถูกไหม มันคุ้นไปหมดน่ะ เพราะอ่านไปหมดเลย แต่ว่าจำอะไรไม่ได้เลย มันก็เลยคุ้นทุกอย่างเลย ตกลงมันกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูกันแน่ คุ้นทุกข้อเลย <chuckles> ใช่ไหม ก็ต้องแบบจำให้มันแม่นนิดนึง ก่อนที่จะเริ่มเรื่องใหม่นะ ที่อ่านมาแล้ว ถือว่าแบบมันได้เข้าหัวมาบ้างแล้ว โละแล้วเริ่มใหม่ วันนี้ยังได้ ยังทัน ดูเรื่องที่สำคัญ ที่เราคิดว่าทุกเพจเขาพูดเรื่องนี้หมดเลยอ่ะ พี่ปูก็พูด พี่เต้ก็พูด พี่บัสก็พูด พี่บาสก็พูดอย่างเงี้ย เอ๊ะ อาจารย์ตาก็พูดเรื่องนี้ เขาพูดกันทุกคนเลย สำคัญมากแน่ๆเลย เนี่ย เราต้องกลับไปท่องไปดูซิว่า อันเนี้ยจำได้ไหม ถ้ายังจำไม่ได้ จำให้ได้ก่อน แล้วไปอ่านเรื่องใหม่ ตอนนี้เราควรจดสรุปมาได้แล้วนะคะว่า มีอะไรบ้างที่มันสำคัญสำคัญก่อนที่จะไป advance ที่แบบไปถามว่า พี่ปูคะ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีจะออกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย คือไปดูแบบเรื่องหลักก่อน แบบหลักธรรมคำสอนอาเซียนอย่างเงี้ย ที่มันออกแน่ๆเนี่ยก่อนนะ ไอสิ่งที่ออกกว้างๆเนี่ย อันนั้นถ้าเราจำหลักแล้ว หลักๆได้แล้ว เราก็ค่อยอ่านเพิ่มไปเนาะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือแนวทางในการสอบตำรวจ สามารถทักแชทนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook PumdooZa มาได้เลย พี่ปูเป็นคนจัดทำเองนะคะ มีครบเนื้อหานะคะ ทั้ง 6 วิชาในเกณฑ์การสอบใหม่ เหมาะทุกสายงานเลยนะคะ ของนายสิบตำรวจ ทั้งสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน พลร่มหญิง กองร้อยน้ำหวาน หรือปราบปรามชายที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้จะมีการสอบกฎหมายเหมือนกันหมดเลย ใครสนใจติดต่อไปได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage PumdooZa เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ